โรงเรียนสูงเนินยินดีต้อนรับแม่ทัพกุ้งค่ะ
สวัสดีครับ โรงเรียนสูงเนินยินดีต้อนรับนะครับแม่ทัพภาคที่2นะครับพลโทบุญสิน พาดกลางนะครับ ที่จะมาบรรยายพิเศษให้ความรู้เกี่ยวกับ ความรักชาติปลูกจิตสำนึกความเป็นไทยนะครับ ให้กับนักเรียนโรงเรียนสูงเนิน แล้วก็ชาวบ้านนะครับชุมชนของอำเภอสูงเนินนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านเสียสละเวลา มาที่โรงเรียนสูงเนินและอำเภอสูงเนินของเรานะครับ
ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ สร้าง จิตสำนึกให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ ในเรื่องของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ตัวนี้ก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับ มาร่วมกิจกรรมได้มาร่วมต้อนรับ แม่ทัพภาคที่2นะครับที่ท่านจะมาในช่วงบ่ายของวันนี้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับ